สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอ พบกันอีกเช่นเคยสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์ชวนเครียดฮะวันนี้เจ้าปูอัดถูกศาลออกหมายจับจากจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสว่า เอ๊ะ เป็นผิดแบบเนี้ยซ้ำซากเนี่ยสมควรลาออกหรือเปล่า แล้วเจ๊เจี๊ยบอมรรัตน์นี่สวนกระแสสังคมนะสสทุกคนเขาบอกว่าต้องทบทวนตัวเองต้องลาออก เดี๋ยวจะต้องไม่ให้สิทธิ์ของสสเนี่ยต้องโหวตกันในสภาแต่เจ๊เจี๊ยบบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันโอละพ่อล่ะ เอ้า เรื่องเนี้ยมันจะเป็นยังไง ความแตกต่างทางความคิดของสังคมจะเกิดขึ้นยังไง แล้วเอาเจ้าเจ้าปูอัดเนี่ยมันจะมีชีวิตเป็นมายังไง ก่อนที่จะมาเป็นสสพรรคก้าวไกลแล้วถูกขับออกจากพรรคเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง สสที่ถูกแจ้งความจับก็คือชัยยามวานมั่นเพียรจิตหรือปูอัด ชื่อของเขากลับมาเป็นความสนใจของสังคมอีกครั้ง ปัจจุบันเป็นสสของพรรคไทยก้าวหน้า ถูกขับออกมาจากพรรคก้าวไกลอันเดิม ตอนนั้นโอ้โห ไอเพจพรรคส้มโกหกอะไรอี้แทนคุณเนี่ยออกมายำสะเละเทะหมดใช่ไหมพรรคก็บอกว่าเฮ้ยเสียภาพพจน์ของพรรคขับออกเขาเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพและจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์เอกการเมืองการปกครองจากมหาลัยรามคำแหงด้านการทำงานเป็นนักวิจัยผลิตภัณฑ์
ยู เอ็กซ์ Research Application Study
ให้เด็กทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ตัวแทนกลุ่ม Resolution รณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ร่างหรือระบอบประยุทธ์ และเรื่องราวของเขาก็ได้มีการถูกถ่ายทอดออกมา จนกลายเป็นเรื่องคุกคามทางเพศ เรียกว่าวันนั้นโอ้โหออกมานี่นะคารวะโค้งโค้งหัวนี่ เจ็ดแปด ครั้ง แล้วก็ไม่ยอมรับความผิดง่ายๆ สุดท้ายเนี่ยพรรคก้าวไกลก็เลยต้องขับออกจากพรรคเพราะว่าไม่ไหวทนกระแสสังคมเนี่ยกระหน่ำไม่ไหวเพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็ไม่ยอมรับความผิดง่ายๆเนี่ยอย่างนี้ประชาชนจะไม่มีการไว้วางใจ แต่แล้วในที่สุดเขาก็ได้ไปอยู่พรรคใหม่เพราะถูกขับออกจากพรรคแล้วพรรคใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่ามีการตักเตือนเขาแล้ว แต่เขาก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิม ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปีหกแปดตอนนี้เขาได้ถูกศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับ แต่เรื่องราวเนี่ยมันก็เป็นความผิดของคนคนหนึ่งแต่สังคมเนี่ยมีความคิดแตกแยกออกเป็นสองทาง วิวาทะสสทำผิดต้องถูกลาออกไปก่อน หรือว่าสสถูกกล่าวหาต้องลาออก หรือมันเป็นแค่เกมปาหีโอ้ยสสโดนคดีปุ๊บกระแสร้อนแรงก็เกิดขึ้นทันที ทุกคนอยากเป็นคนดีโซเชียลแตกออกเป็นสองฝั่งทันที ฝั่งแรกลาออกสิวะจะหน้าด้านอยู่ทำไม คุณต้องลาออกนะคะหน้าด้านอยู่ไม่ได้แบบนี้เสียชื่อศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงหมด อีกฝั่งบอกใจเย็นๆกฎหมายยังไม่ได้ตัดสิน โอเค มันก็น่าคิดนะ ถ้าคนทำผิดจริงควรจะรับผิดชอบ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าสุดท้ายเขาบริสุทธิ์ล่ะ จะให้กลับมาเป็นสส แบบว่า เอ้า กูตัดสินผิดไปแล้ว คืนเก้าอี้มา แบบนี้คงทำไม่ได้นะครับ สสถูกกล่าวหา ต้องลาออกทันที อย่างนี้ทุกครั้งทุกคน จริงหรือไม่ ในเชิงกฎหมายบอกว่าใครที่ถูกกล่าวหายังบริสุทธิ์อยู่จนกว่าจะถูกตัดสินว่าผิด สมมติว่าคุณเป็นครูแล้วมีเด็กมาฟ้องว่าครูขโมยเงินผม แม่ของเด็ก กับชาวบ้านก็กระหน่ำด่า ลาออกไปเลย ลาออกไปเลย จะมาหน้าด้านสอนเด็กอยู่ทำไม แล้วพอสุดท้ายเด็กสารภาพว่า อ๋อ ผมทำเงินหายเองครับ เอ้า แล้วครูคนนั้นน่ะ ลาออกไปแล้วเนี่ย จะเรียกกลับมาสอนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ได้ไหม แต่ อันนี้คือประเทศไทยในทางการเมืองเนี่ย กระแสเนี่ยมันสำคัญกว่าความจริง การเมืองแม่งมีความแปลกๆอะไรแบบเนี้ยจริงๆนะครับ บางคนเนี่ยยังไม่ได้ดูหลักฐานที่แท้จริง เป็นการกล่าวหาแค่ข้างเดียว ยังไม่มีการตัดสิน ก็บอกว่าให้ลาออกกันแล้ว แต่บางคนหลักฐานโคตรแน่น แต่เงียบสนิทไม่มีใครกดดัน เอาแบบนี้มันหลักกฎหมายหรือหลักนิยม ใครดังใครรอด เอานี้เปรียบเทียบเป็นกีฬาไปเลยแล้วกัน ถ้าการเมืองเป็นเหมือนการเตะฟุตบอล แค่ผู้ตัดสินสงสัยว่าใครมันทำฟาวล์ แจกใบแดงแม่งเลย แล้วก็ไล่ออกทันที แล้วถ้ากล้อง วี อาร์ มาดูย้อนหลัง อ้าว มันไม่ได้ทำฟาวล์เลย อันนี้จะทำยังไง จะให้กลับมาเตะใหม่อีกครั้งเหรอ หรือให้เขาไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างสนาม แต่เวทีมวยต้องตัดสินจนจบก่อน แล้วค่อยชี้แพ้ชนะ แต่ถ้าการเมืองเป็นเวทีมวยต้องปล่อยให้ชกกันก่อนให้จบยก แล้วดูว่า หมัดไหนโดนจริง หมัดไหนหลอก เอาคะแนนของกรรมการมารวมหลายคนก่อน แล้วค่อยตัดสิน คำถามคือการเมืองไทยเป็นแบบไหนกันแน่ ฟุตบอลที่ไล่ออกก่อนเช็ค วี อาร์ หรือเวทีมวยที่รอนับคะแนนหลังชกเสร็จ นี่มันคือเกมความยุติธรรม หรือเกมปาหี่กันแน่ บางคนโดนกล่าวหาต้องรีบลาออก บางคนโดนจับคาหนังคาเขา เงียบ เคยสังเกตกันไหม บางคนแค่โดนกล่าวหา แต่ก็โดนกระหน่ำให้ลาออกทันที แต่บางคนมีหลักฐาน มีคลิป มีพยาน ชัดเจน แต่เงียบ ไม่มีใครไล่ ไม่มีใครพูดถึง แบบนี้มันเป็นเรื่องจริยธรรม หรือแค่ใครถูกใจใครเท่านั้น สรุปเรากำลังใช้หลักนิติรัฐ หรือหลักกูเกลียดมึง สุดท้ายถ้ากฎหมายมีมาตรฐานมันต้องชัด ถ้าสสต้องลาออกเพราะถูกกล่าวหา งั้นคนที่มีหลักฐานมัดตัวทำไม ถึงยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้ ที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องของกฎหมาย แต่มันเป็นเรื่องที่ว่าใครเป็นพวกใคร ใครอยากจะแสดงตัวเป็นคนดีในสังคมที่ตาหน้าใครกันได้แบบง่ายๆ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะ คิดว่าสสคนนี้ควรลาออกทันที หรือควรให้ ศาลตัดสินและก็หลักหลักฐานพิสูจน์ออกมาอย่างชัดเจนก่อนได้ไหมสรุปแล้วเรื่องนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงเอาข้อมูลของตำรวจที่เขาออกหมายจับมาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีหลักฐานกล้องวงจรปิดไอ้สสปูอัดเนี่ยเข้าไปที่อ่าโฮสเทลอะไรตรงนี้แล้วก็มีหญิงสาวชาวไต้หวันนี่ที่เพื่อนเขาก็เมาหลับอยู่แล้วก็เข้าไปในห้องเขาเสร็จแล้วก็นี่เขาไปตรวจเช็คสภาพว่าผู้หญิงคนนี้มีสารคัดหลั่งมีอะไรปุ๊บเขาแล้วยืนยันว่าเป็นของอ่าสสปูอัดคนนี้ใช่ไหม ซึ่งตรงเนี้ยข้อมูลทั้งหมดของตำรวจถ้าสังคมเชื่อตำรวจทั้งหมดแล้วก็เชื่อว่าศาลถูกต้องก็ออกหมายจับพอออกหมายจับมาแล้วสิทธิ์ของสสเขายังมีอยู่ไหมทุกคนบอกว่าควรลาออกเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับสสเพราะว่าเสียชื่อเสียงของระดับประเทศ แต่ก็ยังมีคนสงสัยเจ๊เจี๊ยบอมรรัตน์ซึ่ง เขาไม่ได้ว่าชื่นชมการทำงานของปูอัดหรือว่าจะต้องโอบอุ้มแต่ว่ามองในมุมมองของกฎหมายว่าการกล่าวหาของตำรวจ บางครั้งเราจะเชื่อได้ทั้งหมดหรือไม่เพราะว่าเรื่องราวหลายครั้งหลายคดีที่ตำรวจในประเทศนี้ตัดสินแล้วก็แบบว่าเอาตามใจตัวเองซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอพิสูจน์หลักฐานกันอย่างชัดเจนก่อนหรือยังไงเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Hroyrang สตูดิโอแล้วมาชมไลฟ์สดกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอนบ่ายสามโมงจนถึงบ่าย อ่าสี่โมงครึ่งนะครับเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเรามาแลกเปลี่ยนกันทุกคอมเมนต์เราจะมีการตอบกันให้อย่างชัดเจนกระจายข่าวสารของบ้านเมืองออกไปนะครับ แล้วคลิปนี้ก็จบลงขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ
You gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you.